สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในคลิปนี้เราก็มาเช็คแล้วก็ติดตาม ปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นในประเทศไทย จากพายุคันแมกีที่กำลังค่อยๆอ่อนกำลังลง นะครับ เพราะว่ามันเคลื่อนตัว ขึ้นมาบนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ ผ่านสองประเทศด้วยกันก็คือทางเวียดนามทางลาว แล้วก็เข้าไทยบ้านเรานะครับ ก็ส่งผลทำให้ภาคอีสานของบ้านเรามีฝนตกตั้งแต่เมื่อช่วงเช้า จนถึงตอนนี้บางพื้นที่ยังไม่หยุดเลยนะครับ แต่ว่ากลุ่มฝนกลุ่มก้อนใหญ่ๆที่ปกคลุมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตั้งแต่ในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มปกคลุมในส่วนของ ถ้าเราดูจากในภาพกระแสของแรงลมในระดับชั้นมรสุมเนี่ยนะครับ ก็คือส่วนใหญ่มันมีโอกาสความน่าจะเป็นที่จะไปปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันตกทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางช่วงทางตอนบน แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกตอนบนกับทางตอนล่าง จากการเหนี่ยวนำของพายุ ที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องของคาดการณ์ เส้นทางของพายุคันแมกีจากการอัปเดตล่าสุดนะครับ ในช่วงเย็นย่ำไปหาช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ก็จะเคลื่อนตัวไป นะครับ เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในช่วงของวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายนเนี่ยก็จะไปเน้นทาง ภาคกลางตอนบนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางตอนบนทางด้านตะวันตกของภาคอีสานนะครับ แล้วก็เน้นทางภาคเหนือเนี่ย เป็นส่วนใหญ่ในวันที่ แปด แล้วก็ในช่วงของวันที่ เก้า นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น ก็คือจะเป็นลักษณะของฝนตกแช่แน่นอนนะครับ แต่ในพื้นที่ภาคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกก็ยังคงมีฝนตกกระจายตัวได้อยู่ในช่วงของวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็สำหรับบริเวณทางช่วงภาคใต้ช่วงนี้ก็จะมีฝนเป็นจุดเป็นหย่อมไปนะครับ เพราะว่าจากกระแสของลมในระดับชั้นมรสุม ก็ยังเหนี่ยวนำความชื้นเข้ามาปกคลุมทางช่วงทะเลอันดามัน ภาคใต้แล้วก็ทางอ่าวไทยนะครับ ก็คือภาคใต้เนี่ย ได้รับผลกระทบทางอ้อมจากพายุคันแมกี้นะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันครับ กราบขอบพระคุณแฟนข่าว เอฟ ซี ของแอดมินทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์แจ้งข่าวในแต่ละพื้นที่ว่าพื้นที่ใดเป็นเช่นไรนะครับ มีฝนตกหนักมากตกหนักน้อยนะครับ แล้วก็ตกแช่ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับก็ขอขอบคุณที่เข้ามาร่วมกันแจ้งข่าวนะครับขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับจากในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเน้นเส้นทางของพายุคันแมกีกันนะครับเพราะว่าเราจะมาดูกันในแต่ละช่วงเวลาเลยว่าพายุเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวไปทางไหนจากการอัปเดตล่าสุด แล้วก็แนวโน้มปริมาณของฝนในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะตกแช่อีกประมาณถึงกี่โมงถึงวันไหนแล้วก็มีแนวโน้มจะหยุดเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งล่าสุดจากการอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับ พื้นที่แถวทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางด้านตะวันออกเนี่ยปริมาณของฝนที่ตกแช่ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเช้ามืดนะครับก็เริ่มลดน้อยลงแล้วนะครับเริ่มอ่อนลง ตอนนี้กลุ่มฝนกำลังเริ่มเปลี่ยนนะครับไปทางอีสานทางด้านตะวันตกแทน นะครับเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ขณะนี้ที่เรากำลังรับชมแล้วก็รับฟัง แอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูฝนสดกันก่อนนะครับเพื่อให้เข้าใจเห็นไหมครับปริมาณของฝนจากเมื่อช่วงเช้า ที่มันมีความหนาแน่นควบแน่นกันแถวๆเนี้ยนะครับแถวทาง ยโสธรแถวทางจังหวัดร้อยเอ็ดแถวทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษจังหวัดอุบลเนี่ยนะครับมันก็เริ่มอ่อนลงนะครับเริ่มอ่อนลงแถวทางจังหวัดอุบลแล้วทางอำนาจเจริญก็เริ่มอ่อนลง ศรีสะเกษทางกันทรลักษ์ทางเดชอุดมทางคูขันเนี่ยเริ่มอ่อนลงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังคงปกคลุมแช่อยู่ทางสุรินทร์ทางบุรีรัมย์ กำลังหนักนะครับแล้วก็คาดว่าเดี๋ยว ประมาณช่วงบ่ายๆค่ำๆเนี่ยก็จะอ่อนลงอีกเช่นเดียวกันสองจังหวัดนี้นะครับ กลุ่มฝนก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับก็ยังคงมีตกกระจายตัวอยู่นะครับทางแถวบึงกาฬก็มีบ้างนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีอย่างเงี้ยนะครับทางอ่านากลาง ทางหนองคายนะครับทางจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ทางบ้านนาคำทางชุมแพทางจังหวัดขอนแก่น นะครับทางช่วงพลทางชัยภูมิท่านางแมว ทางกุดชมแสงนะครับทางหนองลวกพัฒนาเกษตรสมบูรณ์ ทุ่งพระนะครับก็มีฝนทางประทาย ทางพิมายทางโนนสูงทางโคราชนะครับ ก็เรียกได้ว่าทุกอำเภอนะครับมีฝนหมดนะครับ ทางโคราชเนี่ยทุกอำเภอทางบุรีรัมย์เนี่ยทุกอำเภอแล้วก็ตกหนักด้วยนะครับ โดยตั้งแต่แถวทางช่วงอำเภอหนองหงหนองกี่ทางอำเภอนางรองอำเภอเมืองเนี่ย นะครับทางละหานทรายเนี่ยค่อนข้างตกหนักเลยนะครับ แล้วก็แถวทางช่วงอาคอนบุรีนนดินแดงนะครับทางอ่าพระพาชัยทางกระสังสุรินทร์สตึกคูเมืองพิมายเนี่ยนะครับ แล้วก็เราลงมาดูทางอ่าภาคตะวันออกกันบ้างนะครับ หนองเสม็ดตาพระยาสระแก้ววัฒนานครเนี่ยก็มีกลุ่มฝน ทางอ่าหนองไห้นะครับทางปราจีนบุรีทาง นครนายกทางพนมสารคามฉะเชิงเทราพนัสนิคม ทางคลองตะเกานะครับทางหนองใหญ่ ทางจันทบุรีทางจังหวัดตราดก็เริ่มมีก่อตัวเกิดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่กลุ่มฝนนะจะเป็นเป็นการก่อตัวขึ้นมาขึ้นมาเองณจุดนั้นๆนะครับของทางช่วงจังหวัดตราดลงมา จังหวัดตราดทางจันทบุรีเนี่ยนะครับ แถวๆเนี้ยนะครับ ก็คือเป็นเป็นทางตอนล่างของภาคตะวันออกนะครับกลุ่มฝนส่วนใหญ่มันจะมาจากทางนี้ จากทางตะวันตกค่อนไปทางเฉียงใต้ประมาณนี้นะครับกลุ่มฝนที่จะมา แล้วก็เดี๋ยวประมาณสักช่วงดึกๆช่วงค่ำๆเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับทางจันทบุรีทางจังหวัดตราด ก็เตรียมตัวรับมือนะครับแล้วก็ทางภาคเหนือตอนล่างนี่ก็เริ่มฝนเริ่มเข้าแล้วนะครับเริ่มเป็นกลุ่มเมฆครึ้มๆมาแล้วนะครับทางช่วงจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับอุตรดิตถ์ทางอ่า ชาติตรการทางอ่าบ้านวังโป่งทางสวรรคโลกศรีสำโรง สุโขทัยนะครับเตรียมตัวรับมือด้านต่อไปนะครับพิษณุโลกบ้านใหม่ ด่านต่อไปทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ทางช่วงลำพูนลำปาง จังหวัดแพร่นะครับด่านต่อไปนะครับจังหวัดตาก โค้งวิไลทางช่วงกำแพงเพชรนะครับคืนนี้มาแน่ครับคืนนี้มาแน่แล้วก็หนักด้วยนะครับ มันเป็นมันไม่ไม่ใช่แบบว่าตกหนักทีแบบหนักยาว สามสี่ ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ก็คือมันมีหนักอยู่นะครับเป็นช่วงหนัก แล้วก็ช่วงสลับกับเบาแล้วก็ฝนตกแช่อันนี้จะเป็นลักษณะของพายุเข้าประมาณประมาณนั้น จะมีความรุนแรงไม่เหมือนกับอ่าฟิลิปปินส์ที่โดนไป ฟิลิปปินส์หรือทางเวียดนามที่เขาได้รับกำลังแรงในระดับไต้ฝุ่นนะครับ แต่พอเข้ามาในไทยบ้านเราก็จะอ่อนกำลังลงแต่ถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงแต่ก็ยังหอบฝนเข้ามาอยู่ดี นะก็ยังคงมีฝนตกเป็นส่วนใหญ่อยู่ดีนะครับแต่เพียงแค่กำลังของแรงลมเนี่ยจะอ่อนลง ก็ทำให้อ่าข้าวของเนี่ยเสียหายได้น้อยลง จะเป็นฝนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น มีผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรซะมากกว่า นะครับฝนลงมาแช่ตกแช่ก็อาจจะทำให้ท่วมนาข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวอย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่าง ก็จะประมาณนั้นนะครับแต่ความรุนแรงถึงแบบว่าหลังคาปลิวบ้านปลิวเหมือนทางต่างประเทศฟิลิปปินส์หรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่ถึงกับขนาดนั้น นะครับเพราะว่าความมันจะมาถึงในไทยบ้านเราเนี่ยมันก็โดนทั้งเวียดนาม โดนทั้งลาวนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ ทีนี้ก็ทางนครสวรรค์นะครับเริ่มมีฝนแล้วนะครับนครสวรรค์อุทัยธานีเนี่ย เริ่มมีปล่อยๆแล้วก็คือทางภาคกลางตอนบนชัยนาท อินบุรีโคกสำโรงท่าช้างวงเวียนสระแก้วลพบุรีวังม่วงมวกเหล็ก ทางลำตะคองปากช่องสีคิ้วเนี่ยนะครับโดนแล้วนะครับสระบุรี อ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับตอนนี้หัวขบวนถึงแล้วนะครับ ถึงพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ แล้วก็ขณะนี้เริ่มมีประปรายมาทางช่วงบางเลนแล้วนะครับเตรียมตัวรับมือ คาดว่าในช่วงเย็นนี้ค่ำนี้นะครับ แถวทางช่วงพระนครศรีอยุธยาบางเลนสองพี่น้อง นะครับทางช่วงกรุงเทพมหานคร นครปฐมนะครับไม่รอดนะครับเย็นนี้ค่ำนี้คืนนี้มาแน่ครับ เตรียมตัวรับมือได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะตกแช่ด้วยนะครับ ฉะเชิงเทราทางสมุทรปราการอย่างเงี้ยนะครับสมุทรสาคร สมุทรสงครามนะครับแล้วก็ ทางราชบุรีนะครับอาจจะโดนประมาณช่วงเช้ามืด นะครับทางโซนราชบุรีหรือไม่ก็ตอนดึกๆเลยประมาณ สี่ห้า ทุ่ม นะครับทางราชบุรีทางโพธาราม ทางกาญจนบุรีอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณ สี่ห้า ทุ่มเป็นต้นไป นะครับแต่ตอนนี้หัวขบวนมันมาถึงแถวทางสามโคกสองพี่น้อง ทางอาบางพระแถวบางเลนแล้วนะครับหัวขบวนมาถึงแล้ว ทางศรีประจันดอนเจดีนะครับ ก็คือในส่วนของทางภาคกลางนะครับไม่พ้นไม่พ้น ส่วนใหญ่ไม่ไม่พ้นประมาณอ่าสองสามทุ่มเนี่ยนะครับมาแน่นอน เรียบร้อยนะครับภาคกลางเตรียมตัวรับมือนะครับภาคกลาง ภาคเหนือทางตอนล่างๆจะโดนก่อนนะครับแล้วก็ในช่วงประมาณ ตั้งแต่เช้ามืดไปหาช่วงเช้าเนี่ยก็จะตกหนัก แถวแถวแถวโซนอ่าแม่ฮ่องสอนทางจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปาง จังหวัดแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยจังหวัดตากกำแพงเพชร นะครับเพราะว่าเส้นทางของพายุมันมาอย่างนี้นะครับ มันไปอย่างนี้มันไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนืออย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ท่านใดที่จะฟังอ่าเป็นข้อมูลเชิงวิชาการนะครับต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่า วันนี้เว็บไซต์กรมอุตุนะครับแอดมินเข้าไปเมื่อช่วงเช้าก็ก็พังนะครับเข้าไปเมื่อช่วงบ่ายๆ ก็เข้าไม่ได้ก็พังอีกนะครับ พายุมานะครับเว็บไซต์พังนะครับ ก็เราก็ฟังดูเส้นทางของฝนสดแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูทางช่วง ภาคตะวันออกกันบ้างนะครับ ปราจีนบุรีนะครับทางหนองไห้สระแก้ววัฒนานครพนมสารคาม ครับทางหนองใหญ่ทางคลองตะเกานะครับ ก็มีปะปายทางจันทบุรีโป่งน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ทางภาคใต้ขณะนี้นะครับปริมาณฝนสดอยู่แถวทางประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นปริมาณของฝนออยู่ที่ราวๆร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทางบางสะพานน้อยนะครับทางชุมพร ทางระนองนะครับทางคุระบุรีตะกั่วป่าพังงา นะครับแล้วก็มีโอกาสทางภูเก็ตนะครับ ทางภูเก็ตทางเขาพนมพระแสงชวางทุ่งสงนะครับทุ่งยางงามสีเกาจังหวัดตรังทางย่านตาขาว ทางสะใหญ่ควนโดนสตูลนะครับทางอาสะเดา ทางคลองแงะนาทวีนะครับแล้วก็ปนังสตา ตำบลแม่วาดนะครับทางช่วงเบตงแล้วก็สุไหงโกลกก็มีโอกาสเจอนะครับก็เตรียมตัวรับมือนี่คือพื้นที่ที่มีฝนขนาดนี้ที่เรากำลังรับชมแล้วก็รับฟังกันครับจากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาดูคาดการณ์ของแบบจำลอง อี ซี เอ็ม นะครับเราจะเคลื่อนไปดูตามแต่ละช่วงเวลานะครับ ในช่วงประมาณสี่ทุ่มนะครับหรือประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของวันศุกร์ที่เจ็ดนะครับก็คือประมาณช่วงดึกๆนะครับ ก็แกนกลางหรือว่าตาเนี่ยก็เคลื่อนมาอยู่แถวๆร้อยเอ็ดทาง มหาสารคามเนี่ยนะครับประมาณแถวๆเนี้ยนะครับ แล้วก็ในขณะที่มีโอกาสเจอฝนตกหนักก็คือทางช่วงภาคเหนือตอนล่างลงมาทางภาคกลางตอนบน นะครับนี่คือพื้นที่ที่เน้นนะครับแล้วก็มีฝนตกกระจายตัว เล็กน้อยถึงปานกลางได้อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทางช่วงภาคเหนือนะครับทางช่วงภาคเหนือก็คือ มีโอกาสเสี่ยงตั้งแต่แถวทางพญาเม็งรายลงมาทางเทิงเนี่ยนะครับ ทางพญาเม็งรายทางเทิงแถวทางเชียงรายทางจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านเนี่ยนะครับ ลงมาทางปัวเชียงคำผาลักนะครับทาง ปงศพขุนทางงาวเทศบาลเมืองน่านเวียงสา น้ำพุหลองขวางจังหวัดแพร่เด่นชัย วังชิ้นลองนะครับแต่ว่าเป็นปริมาณของฝนตกกระจายตัวเล็กน้อย ก็อาจจะเป็นลักษณะของฝนตกแช่โดยทั่วไปตกแช่นานๆนะครับหัวขบวนเริ่มเข้านะครับช่วงดึกนะครับ แถวลำปางลำพูนนะครับแล้วก็สวนป่าศรีสัชนาลัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็เริ่มมีหนักๆเนี่ยนะครับเน้นๆเนี่ยก็มีโอกาสแถวทางฝักท่าทางบ้านสวนนะครับทางวังโป่งเนี่ย บ่อทองบ้านดงนะครับทาง ขุนน้ำคับนะครับแล้วก็ทางชาติตราการทางนครไทย วังกุ้มนะครับทางจังหวัดเลยนะครับทางภูเรือ ทางบ้านบ้านใหม่นะครับแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกนะครับ พิษณุโลกนี่รับทุกรอบนะ พิษณุโลกนี่ฝนมารอบไหนพิษณุโลกนี่รับหมดนะบางระกำบางพื้นที่น้ำเพิ่งลดไปนะพายุมาอีกแล้ว หนองเสาเถียนนะครับแล้วก็ สวรรคโลกนะครับทางวังทองแดง ด่านหลานหอย เนินยางเกาะนอกนะครับทางอาประดา บึงย่าแล้วก็หนองมะเกาะลานตาบัวบ้านไร่บ้านใหม่นะครับจังหวัดพิจิตรหัวดง ทับบัวทองแล้วก็ทางตะพานหินทับค้อ โพทะเลนะครับแล้วก็บางมูลนาคท่ามะไฟ บ้านไร่หนองกระทุ่มหัวกวางนะครับ โค้งวิไลก็ประมาณนี้นะครับทางปากดงกำแพงเพชรน้ำดิบนะครับทางพานกระต่าย วังวังชมพูนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงทางโซนเหนือสยามนะครับแถวทางโซนเหนือสยามแล้วก็อาจจะมีฝนเล็กน้อยกระจายตัวแถวทางทุ่งเสลี่ยม ทางจังหวัดตากทางหนองจังทางอาณาโบดนะครับเป็นลักษณะตกแช่เล็กน้อย แล้วก็ทางเจดีโคพบพระแม่สอดนะครับจังหวัดตากอุ้มผางของลาน แล้วก็ลานหมาในลงมานะครับลงมาทางช่วง นครสวรรค์นะครับก็คือทางภาคกลางตอนบนนะครับ ภาคกลางตอนบนคืนนี้นะครับไม่รอดนะครับบอกคำเดียวว่าไม่รอดโดนแน่นอน นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในการคาดการณ์หรือว่าในเรื่องจริงนะครับ มันมีโอกาสความน่าจะเป็นเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะครับไผ่สาลีตะเคอนะครับทางชัยนาทอุทัยธานี ทางอินบุรีโคกสำโรงวงเวียนสระแก้วลพบุรีท่าช้างศรีประจัน นะครับแล้วก็มีตกสลับหนักสลับเบานะครับทางวังม่วง มวกเหล็กนะครับทางสระบุรี ทางอ่างทองพระนครศรีอยุธยาศรีประจันสุพรรณบุรี อู่ทองสองพี่น้องทางห้วยกระเจ้าหลังเขา ด่านช้างนะครับแล้วก็ลงมาถึงแถว ทางหลังสิทธิ์ทางเสาธงหินนนทบุรีนะครับ ก็ตามโมเดลคาดการณ์ว่าไม่ไม่มันไม่ถึงแถวทางสมุทรปราการนะครับสมุทรปราการสมุทรสาครไม่ถึงนะครับทางนครปฐมนะครับก็อาจจะเป็นฟ้าแดงๆเป็นแบบเม็ดเล็กๆอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นแต่ไม่เจอแบบฝนแบบ หนักๆอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่เจออาจจะเฉียวๆนะครับ ราชบุรีโพธารามนะครับอันนี้คาดการณ์ของแบบจำลองนะครับ แล้วก็ทางนครนายกทางปราจีนบุรีทางสระแก้วนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ในส่วนของทางภาคใต้ก็อาจจะมีแถวทางหัวหิน เป็นผลกระทบทางอ้อมนะครับทางหัวหินทางประจวบคีรีขันธ์ทับสแก แล้วก็ปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับเน้นย้ำไม่ใช่ฝนตกหนักนะครับทางสุราษฎร์ก็มีโอกาสนะครับสุราษฎร์คุระบุรีตะกั่วป่าพังงาลงมา ทางช่วงภูเก็ตกระบี่นะครับแล้วก็ แถวทางจังหวัดตรังสิเกาทางพัทลุงบางแก้วนะครับควนเหนียงหาดใหญ่สงขลา สตูลควนโดนนาทวีสะบ้าย้อยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับเราไปดูต่อเลย ปุ๊บเดี๋ยวขอเคลื่อนไปดู ในช่วงเช้ามืดนะครับเอาสักช่วงเวลาตีสี่ตีห้า นะครับเป็นช่วงที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรบางท่านนะครับออกมากรีดยาง นะครับกรีดยางแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าหยอดน้ำกรดนะครับ ก็ถ้าทางที่ดีนะครับแอดมินเน้นย้ำหยุดไปได้หยุดไปก่อนนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสเสี่ยงสูง ที่ฝนจะตกนะครับหลายพื้นที่เลยนะครับ ถึงแม้ว่าพายุมันจะเคลื่อนตัวผ่านทางอีสานแล้ว แต่มันก็ยังมีโอกาสอะไรลูกหลงนะเพราะว่าอะไรพายุมันหมุนลักษณะแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะอ่อนกำลังลงขณะที่เรากำลังดูเนี่ย ก็อาจจะเป็นหย่อมก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ทีนี้มันมีแนวร่อง นะครับขณะที่มันเป็นพายุเนี่ยมันกระชากแนวร่องเนี่ยขึ้นไป แล้วก็ประกอบกับอิทธิพลของกระแสลมในระดับชั้นเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูกระแสลมก่อน กระแสลมบนนะครับในระดับ ชั้นมรสุมเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม ก็คือความชื้นส่วนใหญ่มันถูกดูดไปอย่างนี้ ถูกดูดจากทางด้านตะวันออกค่อนไปทางเฉียงใต้ แล้วก็วกทวนเข็มนาฬิกาเข้าไปทางแกนกลางของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ หรือก็คือพายุคันแมกีนั่นแหละนะครับ ก็มันม้วนเข้าไป มันถูกม้วนเข้าไปถูกดึงเข้าไป ถึงแม้ว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับ มันให้ว่าโอกาสเนี่ยพายุมันเคลื่อนตัวผ่านแล้ว แต่ทีเนี้ยความชื้นมันยังผ่านอยู่ ท่านผู้ชมเข้าใจไหม มันก็มีโอกาสที่จะเป็นฝนกระจายตัวเล็กน้อยเป็นจุดเป็นหย่อมเล็กน้อย ฉะนั้นก็มันก็มีโอกาสเสี่ยงสูงอะนะครับ อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของท่านเลยนะครับ จะจะออกมาอ่ะหรือไม่ออกมาก็แล้วแต่นะครับ อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจล้วนๆนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูคาดการณ์ของฝนจากโมเดลนะครับ ในช่วงเวลาเช้ามืดนะครับ มีโอกาสค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างสูงด้วยเพราะอะไร เพราะว่าความชื้นที่มันในขณะที่มันเป็นพายุที่มีกำลังค่อนข้างแรงเนี่ย ความชื้นมันก็ยังเป็นฝนตกกระจายกระจายนะครับ แล้วก็หนักในบางแห่ง แต่ทีเนี้ยคิดดูความชื้นที่มันถูกอุ้มเข้ามา แล้วพายุมันอ่อนลง ทีนี้ความชื้นไปไหนอ่ะ มันก็จะเริ่มแตกตัวออกมาจากตรงกลาง เห็นไหมครับ มันก็จะกระจายกระจายมาแล้วนะครับ เป็นบอม บอม บอมฝนนะครับ ประมาณนั้น ก็มีโอกาสที่จะตกหนักอยู่หลายพื้นที่นะครับ จะเป็นลักษณะของอ่าตกหนักปานกลางถึงหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็มีเล็กน้อยตกแช่อยู่ กระจายตัวทั่วไปนะครับ ขึ้นมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนนี้นะครับ ทางเชียงดาวทางชัยปราการเนี่ยก็มีโอกาส ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับ แถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปาง ทางโฮมาค่าทางอมก๋อยทางอานาตาโพท่าสองยาง ทางแม่สอดทางพบพระจังหวัดตากกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ มีโอกาสตกหนักนะครับ โมเดลว่ามันเป็นสีแดง สีแดงเข้มนะครับ แถวทางโค้งวิไลทางคลองลาน ทางบึงนารางลานตาบัวพิจิตรตะพานหินนะครับ ทางชนแดนหนองไผ่นะครับ มันเป็นสีแดง แล้วก็ทางเพชรบูรณ์เป็นสีฟ้านะครับท่าพล ซึ่งถ้าเราเคลื่อนดูแบบนี้นะครับ มันก็คือประมาณเที่ยงคืนเนี่ย ทางเที่ยงประมาณเที่ยงคืนท่าพลเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีส้ม ก็คืออะไรก็คือเป็นฝนกลุ่มฝนมีโอกาสปานกลางเนี่ยนะครับ เราวัดค่าดูเนี่ย ก็อยู่ราวๆความชื้นเนี่ยประมาณสิบห้ามิลลิเมตรเห็นไหมครับ แล้วพอไปช่วงประมาณตีสองตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ย ฝนก็ลดลงไปปกคลุมทางชนแดนต่อหนองไผ่วิเชียรบุรีบำเหน็จนรงค์นะครับ แล้วก็ทางช่วงชัยภูมิ ชัยภูมิตั้งแต่ตอนดึกๆคืนนี้นะครับชัยภูมิ ไปหาช่วงตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยก็มีตกแช่อยู่นะครับ ยังคงตกแช่อยู่ถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันเสาร์ที่แปดพฤศจิกายนทางโคราชบุรีรัมย์นะครับก็ยังมีตกแช่อยู่นะครับมันเป็นท้ายขบวนของพายุนะครับ แล้วก็ทางกาฬสินธุ์นะครับทางร้อยเอ็ด นะครับกระจายตัวทั่วไปเลยนะครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามบุรีรัมย์โคราช หนองบัวลำพูจังหวัดเลยอย่างเงี้ยนะครับมหาสารคาม เนี่ยนะครับ แล้วก็อุตรดิตถ์จังหวัดแพร่จังหวัดน่านสุโขทัยตากพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์ นะครับทางภาคกลางส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ภาคกลางตอนอ่าตอนล่างๆเนี่ย ภาคกลางตอนล่างๆเนี่ยโอกาสที่จะเจอแบบฝนแบบหนักๆแล้วก็แบบได้น้ำได้เหนือเนี่ยก็ต้องรอช่วงที่พายุ อ่อนกำลังลงเกือบจะสลายตัวนะครับก็คือประมาณไหนล่ะ ก็คือถ้าเป็น เอฟ ซี ทางภาคกลางตอนล่างนะครับแถวทางราชบุรีนครปฐม สมุทรปราการสมุทรสาคร แถวทางกาญจนบุรีทางสุพรรณทางกรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับอาจจะอยากทราบว่าเอมันมีโอกาสที่จะตกหนัก ประมาณไหนก็คือพรุ่งนี้นะครับ ตั้งแต่บ่ายๆเป็นต้นไปนะครับมีโอกาสตกตกหนักสูง นะครับมันจะหนักยิ่งกว่าวันนี้วันนี้ถ้ามีโอกาสโดนก็คือในช่วงดึกๆนะครับมีโอกาสโดนนะครับแต่แต่ยังไม่หนักเท่านะครับมันจะไปเน้นพรุ่งนี้นะครับสำหรับทางภาคกลางตอนล่างๆนะครับ ภาคกลางตอนล่างๆก็เตรียมตัวรับมือกันไว้เลย แล้วก็ทางอ่าภาคใต้ตอนบนแถวทางเพชรบุรีหัวหินชะอำ นะครับส่วนใหญ่ แล้วก็ทางภาคใต้นะครับถ้าเรามาดูทางภาคใต้ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ นะครับมันก็จะเป็นลักษณะฝนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เพชรบุรีประจวบทางชุมพรหลังสวนท่าชนะ ตะกั่วป่าพังงาภูเก็ต นะครับทางสุราษฎร์ธานีนาสารขนอม นครศรีธรรมราชนะครับทางพัทลุงทางจังหวัดตรังคีรีวงศ์ ทางหาดใหญ่สตูลนะครับทางยะลาปัตตานีนราธิวาสก็เราอัปเดตถึงแค่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับช่วงเช้ามืดเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ต่อจาก ช่วงเช้าของวันเสาร์พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับว่าสภาพอากาศ ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นเช่นไรแล้วก็แนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วก็รวมถึง พายุลูกใหม่นะครับต่อจากพายุคันแมกีก็คือเนี่ยนะครับฝูงว่องนะครับที่มันอยู่ในอ่า มหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับ มันได้ทวีกำลังแรงแล้วตอนนี้เป็นโซนร้อนกำลังแรงแล้วนะครับเตรียมที่จะพัฒนาตัวเกิดขึ้นเป็น พายุนะครับในช่วงวันพรุ่งนี้มันจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณชายฝั่งของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับ แต่ซึ่งจากการอัปเดตล่าสุดนะครับมันไม่มีโอกาสเข้าไทยนะครับโมเดลคาดการณ์ไว้อย่างนั้นนะครับณปัจจุบันนะครับไม่ให้เข้าไทย แต่ก็ต้องอัปเดตกันต่อเนื่องนะครับว่ามันจะมีอะไรหรือไม่อย่างไรเผื่อว่ามันมีเอฟเฟกต์มากเอฟเฟกต์น้อย อย่างไรกับสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นอีกนะครับเราก็ต้องมาติดตามกัน นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสวัสดีครับ